อ่ะครับก็สวัสดีนะครับ เอ่ออันนี้เป็นโจทย์เก้าวิชาสามัญนะครับสังคมของปีที่แล้วนะครับข้อยี่สิบหกเวลาเราทำข้อสอบสังคมนะครับจำไว้เลยว่าต้องอ่านโจทย์ให้เคลียร์แล้วก็ต้องเอ่อ เข้าใจโจทย์ก่อนถ้าไม่เข้าใจโจทย์จะไม่สามารถตอบคำถามข้างล่างนะครับไม่สามารถหาข้อที่ถูกได้เลยนะครับทีนี้มาดูนะครับข้อนี้ก็ถามว่า ข้อใดคือการใช้เครื่องมือนะครับนโยบายการเงินเพื่อที่จะลดปริมาณเงินในระบบเศรษฐกิจนะครับอ่ะเราก็ต้องมาดูภาวะการที่เกิดขึ้นก่อนการใช้นโยบายการเงินเพื่อลดปริมาณเงินในระบบเศรษฐกิจนะครับอันนี้ถ้าเราเรียนเศรษฐศาสตร์มาแล้วนี่คือเกิดภาวะเงินเฟ้อนะครับตอนนี้เกิดภาวะเงินเฟ้อเพราะฉะนั้นรัฐบาลจะต้องจัดการเงินที่มันเฟ้อในระบบเนี่ยให้กลับเข้ามาสู่ในระบบอ่าในในถุงเงินของรัฐบาลให้ได้นะครับ อ่ะทีนี้เวลาเรามาดูเรื่องนโยบายเงินเฟ้อเงินฝืดนะครับภาวะการเงินเฟ้อเงินฝืดมันจะมาเป็นตัวแบบนี้ เงินเฟ้อนะครับคือภาวะการที่มีปริมาณเงินมาก พอปริมาณเงินมากมันจะทำให้ความต้องการซื้อมีมากกว่าความต้องการขายนะครับก็แปลว่าแบบคนซื้อนะครับมีมากกว่าคนขาย อ่าพอคนซื้อมีมากกว่าคนขายนะครับคนขายไม่สามารถหาสินค้ามาตอบแทนได้กลไกราคาก็จะทำงานพอกลไกราคาทำงานนะครับราคาสินค้าก็จะเพิ่มขึ้นของก็จะแพง นะครับของแพงแปลว่าอะไรแปลว่าเงิน นะครับเท่าเดิม ไม่สามารถ ซื้อ สินค้า ได้นะครับคือประชาชนมีเงินมากแต่ไม่สามารถซื้อสินค้าได้ภาวะการแบบนี้เราเรียกว่าภาวะที่มีค่าเงินต่ำนะครับค่าเงินต่ำลง นะนี่คือภาวะเงินเฟ้อ อ่ะส่วนเงินฝืดนะครับจะเป็นภาวะการตรงกันข้ามนะครับเงินฝืดเป็นภาวะการที่ปริมาณเงินมีน้อยนะครับพอปริมาณเงินมีน้อยมันจะทำให้ อุปสงค์นะครับมีน้อยกว่าอุปทานนะครับก็คือคนซื้อ น้อยกว่า คนขายนะครับอ่ะพอคนซื้อน้อยกว่าคนขายคนขายก็ต้องลดราคาของเพื่อให้ขายได้นะครับแต่พอลดราคาไปก็ยังไม่มีคนซื้ออยู่ดีมันก็เลยเกิดยุคที่เรียกว่าของถูกแต่ไม่มีคนซื้อ นะพอของถูกไม่มีคนซื้อผู้ขายก็ไม่สามารถ คงต้นทุนไว้ได้นะครับพอคงต้นทุนไม่ได้ก็ต้อง ลดคนงานออกมันเลยเกิดปัญหาการว่างงานนะครับซึ่งจะเป็นผลพวงของภาวะเงินฝืด นะครับอ่ะ ทีนี้เมื่อเราเข้าใจภาวะการเงินเฟ้อเงินฝืดแล้วนะครับเราก็ต้องมาดูตัวเครื่องมือในการจัดการปัญหาเงินเฟ้อกับเงินฝืดนะครับอันนี้เราจะดูใน part ของนโยบายการเงินนะครับซึ่งจะจัดการโดยแบงก์ชาติ นะครับแบงก์ชาติหรือธนาคารแห่งประเทศไทยนโยบายที่แบงก์ชาติใช้เนี่ยมันจะมีอยู่ทั้งหมดห้าตัวนะครับ หนึ่ง เรื่องของดอกเบี้ย สอง เรื่องของเงินสดสำรอง สาม อัตราซื้อรถ สี่ พันธบัตรนะครับแล้วก็ห้าสินเชื่อ อันนี้เป็นนโยบายที่แบงก์ชาติจะใช้นะครับในการจัดการปัญหาเรื่องเงิน อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตัวนี้นะครับมันเป็นการ เก็บเงินเข้าคลังของรัฐบาลนะเพราะฉะนั้นรัฐบาลจะต้องเพิ่ม ในกรณีที่เกิดภาวะเงินเฟ้อนะครับเพราะว่าภาวะเงินเฟ้อต้องเก็บเงินเข้า อ่ะภาวะเงินเฟ้อต้องเก็บเงินเข้าเพราะฉะนั้นในกรณีที่เกิดภาวะเงินเฟ้อนโยบายการเงินที่กระทรวงแบงก์ชาติทำงานนะครับแบงก์ชาติใช้งานเนี่ยจะต้องเพิ่มสี่ตัวบนนะครับคือเพิ่มอัตราดอกเบี้ยเพิ่มเงินสดสำรองเพิ่มอัตราซื้อรถแล้วก็เพิ่มการซื้อขายพันธบัตรนะครับแต่สินเชื่อเนี่ยมันคือนโยบายการปล่อยเงินออกนะครับเพราะฉะนั้นในภาวะที่เราต้องเก็บเงินเข้าสินเชื่อเราปล่อยไม่ได้นะครับยิ่งปล่อยมันก็จะทำให้เงินยิ่งเฟ้อเพราะฉะนั้นสินเชื่อจะเป็นเรื่องเดียวที่จะสวนทางกับคนอื่นคือในภาวะเงินเฟ้อต้อง ลดนะครับการปล่อยสินเชื่อนะเพราะฉะนั้นเงินฝืดก็จะทำตรงกันข้ามกันเวลาเราจำก็จำเป็นแพทเทิร์นแบบนี้นะครับอ่ะทีนี้เราไปดูในตัวข้อสอบ ข้อสอบนะครับเขาถามว่า ข้อใดเป็นนโยบายการเงินที่ธนาคารกลางใช้เพื่อลดปริมาณเงินในระบบเศรษฐกิจ นะครับอ่ะทีนี้เราก็มาดูอัตราซื้อช่วงลดนี่คือ มาตรการที่รัฐบาลใช้อ่ะมาตรการที่แบงก์ชาติใช้นะครับแต่ถ้าเงินเฟ้อเราต้องลดตัวเดียวคือสินเชื่อเพราะฉะนั้นที่เหลือต้องเพิ่มให้หมดนะครับอ่ะข้อหนึ่งมันลดเพราะนั้นผิด ข้อสองนะครับมีเพิ่มแต่มีลดเงินสด เงินสดอัตราเงินสดสำรองเพราะนั้นก็ไม่ได้นะครับข้อสามมีลดอัตราซื้อช่วงลดก็ไม่ได้ข้อสี่เพิ่มเพิ่ม ซื้อพันธบัตรรัฐบาลนะซื้อพันธบัตรรัฐบาลเป็น อีกข้อหนึ่งนะครับในเรื่องของการ ปล่อยเงินออกเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ไม่ได้นะครับอ่ะเพิ่มเงินสดสำรองเพิ่มอัตราและขายพันธบัตรรัฐบาลนะเพราะฉะนั้นหนึ่ง สอง สามตัวนี้เป็นการเก็บเงินเข้าทั้งหมดเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ ห้าครับ